สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม ohmza ครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Doors Update โหมดนี้มีชื่อว่า Super Hard Mode ครับ ลักษณะด่านก็จะคล้ายต้นฉบับเลยครับ แต่อาจจะเพิ่มลูกเล่นขึ้นมาบ้าง
Okay.
ตลอดสักครู่นะครับ พร้อมครับลุยกันเลย
Here we go!
อันนี้ผมได้มาซ้อมเล่นบ้างนะครับ คิดว่าไม่น่าจะถึงตรงเส้นชัยได้ครับ เพราะว่ามันยากจริง ในวันนี้ผมจะมาเล่นให้คุณผู้ชมดูกันนะครับ step แรกก็มาตรงนี้เลยครับ อันนี้กุญแจของจริง ตรงนั้นอย่าหยิบนะครับ ไม่งั้นก็จะจบเลย GG เนาะ แล้วก็ต้องระวังตัวนี้ครับ ต้องก้มบ่อยๆ มันมีลูกเล่นเพิ่มขึ้นมาครับ บทนี้ผมถือว่าโอเคอยู่ พูดถึงก็เกือบเลยนะ <laughs> เกือบ เนี่ยมัน drop ได้แต่ของดีๆเลยครับ โอ้ ต้องก้มนะครับ ต้องก้มเลยอาร์คล้มสองที เก็บก่อนยา ใหม่แล้วใหม่แล้วก้มอย่างเดียวเลย ต้องจำเลขห้องด้วยนะครับ มันพยายามให้คุณผู้ชมตายใจครับ แล้วถ้ามันไปเจอห้องที่สุ่มก็อาจจะจำเลขไม่ได้ หมายเลข6กระพริบ ขอสักห้องละกัน สวยปึ๊บ อันนี้ต้องรีบออกนะครับ มันเร็วมาก ไฟแช็กจำเป็นมากครับด่านนี้ ห้องที่9แล้วนะครับ ต้องฟังเสียงดีๆเลย บางทีอาจจะมี monster ตัวอื่นมาได้ จุดไฟ 11กระพริบ ขอสักห้องนึง รอปึ๊บ อะไรแวบๆคล้ายๆตัวละแต่ไม่ใช่ครับ เป็น skin อื่น13ปึ๊บ ทางยาว puzzle นี้อันนี้สุ่มนะครับสกิดโอเค อันนี้แอนิเมชันนี้ผมว่าโอเคเลยนะ <laughs> น่ารักดี แล้วตอนนี้ผมก็หลงพูดถึงก็มาเลย ชมหน่อยไม่ได้ รอเสาไฟหมดเลย ชิดขอบ ทางขึ้น ห้อง14ปึ๊บ โอ้ย มัน combo กันนะครับ น่ากลัว อุ้ย โอ้ย ยาวๆ มาทุกรูปแบบ โอ้ potion นี้ดีมากครับ มันเป็นการเพิ่มเกราะ ป้องกันการโจมตี monster บางตัวนะครับ ไฟกระพริบด้วย เตรียมหลบ โอ้เข้า เป็นหน้าตัวการ์ตูนนะครับเวอร์ชันอนิเมะ ชิดขอบแล้วกันครับมันจะพอเห็นแสงได้ พอเห็นวัตถุต่างๆ17ห้องฟาร์มครับห้องฟาร์ม แต่ตอนนี้มันชอบมีตัวละครที่แอบดูครับต้องรีบเปิดแล้วก็รีบเคลียร์สวย คัตเตอร์ lockpick เคลียร์ รอบนี้มันเนี่ยครับไปเลยครับไปเลยไปเลยเดี๋ยวตัวแจ็คริปเปอร์มา18ห้องต่อไป19ฟรึบมืดมากไปเช็ค ให้ทั่วห้อง19จำไว้นะครับ โอ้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 ตัวนี้แล้วโอ้ย ผมว่าจะใช้ lockpick เลยละกัน หาทางออกก่อน19นะครับโอเค ต้องห้อง20ฟรึบ ก้มโอ้โห เผลอหน่อยไม่ได้ โอ้ย50% เอ้าแล้วจะกินทำไมแล้วโอ้ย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 อะไรเนี่ยทำอะไรผมทำอะไรลงไป ก้มก่อนก้มก่อนโอ้ยกอดจะหมด หมดแล้วล่ะโอ้ย21กระพริบขอสักห้องหนึ่งนะครับ ปึ๊บ เข้าไปต่อไปต่อโอ้โอ้ น่ากลัวมากเห็นจากระยะไกลเลย น่าจะใกล้ถึงซีแล้วครับ โอเคไฟแช็กพูดถึงก็มาเลยดีมาก เดี๋ยวไว้ก่อน โอ๊ยอะไรอ่ะลื่นกล้วยโอ้โห ขอพัตเตอร์สักอันนึงโอ้ ไปดีกว่าไปดีกว่า ไฟแช็กก่อนไฟแช็กก่อน การสะกิด24หมายแล้วตัวแสงแสง ตัวอายมั้งคิดว่า25ไม่เอาห้องแบบนี้อีกแล้ว สวย เพิ่มกรอบไปก่อน ตัง กุญแจเดี๋ยวก่อนดูเลขก่อน ต้อง26นะครับ กด potion เดี๋ยวไปเปิด25นะเดี๋ยวเซลเลย นี่27ไม่ใช่26ใช่ไหม26 26น่าจะทิศนี้ ฟาร์มโอ้ยฟาร์มไม่ให้ฟาร์มเลยตัวนี้ มันรู้ ปึ๊บ โอเคกระพริบด้วย ตบตัวนี้แล้วกัน ฟังเสียง ฟึบ อันนี้ Object คือมันจะเผื่อ damage ไว้นะครับไม่สามารถจูเข้าจูออกได้ เหมือนเขาตั้งค่ามาใหม่27ห้องต่อไปต้อง28นะครับ ไปเลยละกัน28 28อยู่ไหน ฟาร์มหน่อย ถ้าคุณผู้ชมเล่นบ่อยมันจะจำ map ได้อันที่ผมไปคือ พอจำ map ได้ครับแล้วชิดขอบไปเรื่อยๆโอเค โอ้โห
Oh no!
potion ตู้ล้มหลบก่อน ของเสียงไม่มีมั้ง โอ้เทียนโอเคเลย
Wow!
จำเป็นมากเนี่ยมันไฟดับ อาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้29มั้ง โอเค ขออีกสักลิ้นชักหนึ่งแล้วกัน puzzle ครับผมน่าจะเจอ Seek แล้วล่ะ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ นี่มาตรงนี้ฟรึบ แต่อ้าว
Nope.
โอเค ระวังกล้วยด้วยครับ30ถือไว้เลย30นะ มากระพริบแล้วนะ สกิด อันนี้ใช้คุ้มมากครับไอเทมนี้31 lockpick ไม่มี หาก่อนละกัน พลาสเตอร์ตาเสือ สวยไปเลยละกัน ไม่มีการเสียเวลานะครับ ตรงยาวตรงยาว ใส่เข้าไป ปึ๊บ เดี๋ยวรับมือเลย มันยากอยู่ครับอันนี้คือมันไม่บอกใบเลยนะคุณผู้ชมเอ้ย เกือบแล้วมันต้อง32อุ้ยเอ้ย อะไรอ่ะ เอ้า งงเลยครับท่าน33โอเค มาดูกันนะครับว่าจะรอดหรือไม่จะรอดหรือจะจบตอนนี้เลยมาดูกัน ปิดท้ายด้วยครับ ปิดท้ายด้วยเงินก้อนใหญ่มา ครับแหวนมาแล้วครับแหวนมาแล้วซีเวอร์ชันแหวนไปเลยถือ potion ไว้ คือมันต้องเร็วขึ้นแน่นอนครับมันระดับยาก ดูดีๆ ปิด ซ้าย ต้องใส่การสังเกตระดับสูงเลยทีเดียว เต็มที่คือวีหนึ่งไม่มีเล่ไม่มีเล่ตรงกลาง แผ่นไม้โอเคต้องใช้อะไร ขวา สวย ไปเร็วไปเร็วไปหรือเปล่าเนี่ยโอ้ รอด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 โอเคครั้งแรกครับผม yes ก้ม ไม่ให้ดีใจเลย ไปต่อไปต่อโอ้สงครามยังไม่จบครับ 4-2นะเมื่อกี้ ใช้ให้หมดทุกอย่าง ก่อนที่จะไม่ได้ใช้ครับ 43 ห้อง 43 จำไว้ เอามาให้ทำไมเรา เอ้ย สวยเลย ใช้เลยยาวๆ 43 44 โอเค อุ้ยตังมันได้เยอะจริงผมชอบมากเลย ถ้าเป็นด่านธรรมดายังไม่ถึงพันนะครับ น่าจะประมาณ 100-200 เพราะตอนที่ผมเล่นในโหมดนั้นมัน 200 พอดี เหมือนมีเสียงหรือเปล่า ใช่ รอ มาละมั้ง มันจะวนด้วย เฮ้ย เราวน ออก รออีกรอบนึง อ๋อ น่าจะ4รอบ เพราะตอนที่ผมพลาดน่ะ มันยังวิ่งค้างอยู่เลย หมดแล้วล่ะ โอ้ย5รอบแล้วนะ ผมว่าน่าจะเป็นห้องนี้แหละ เอ้ย มันจะกระพริบ ข้ามไปก่อน ข้ามไปก่อน 47 เช็คเลย มาแน่ หลบ ฟังก่อน ต้องใกล้ๆครับ มัน2วิ โอเค เกือบ โอ้ย จะไปมองมันทำไมแล้ว 49 อุ้ย เอ้ย มาอะไรตรงนี้แล้ว สลีปอะไรล่ะพี่ ไม่ อย่าตามผมเลยอ้อย สะกิดกวนมาก โอ้โห กำลังจะได้ไปลองเล่นกับ Figure อยู่แล้ว โดนเจส the Killer kill ต่อเลย โอ้โห ถือว่าสนุกดีครับโหมดนี้มีความท้าทายมากขึ้น แล้วก็ลุ้นระทึกมากขึ้นด้วยนะครับ กลับไปที่ล็อบบี้เลยนะครับ และนี่ก็คืออัปเดตล่าสุดของเกม DOORS นะครับ ผมมองว่ามันเพิ่มลูกเล่นขึ้นมาครับ ลักษณะด่านน่าจะเหมือนเดิมครับผม หากคุณผู้ชมมีเทคนิคหรือวิธีการ คอมเมนต์ใต้คลิปของผมได้เลยนะครับ ไว้รอดูกันต่อในอัปเดตต่อๆไปของเกม DOORS นะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ เจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ